สวัสดีครับเจริญทองมิถุนะครับ หลังจากลงจากชั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมสีลงภาพไป เขาไปไหว้หลวงปู่สวนนะในศาลา ด้านล่างครับนี่คือทางลงครับครับ อากาศเย็น อาจจะสิบโมงกันสิบโมงนี่อากาศยังหนาวอยู่ คือต้นจานครับ ยามแรงดอกมาดอกบานสีแดงเต็มต้นเลยครับ ภาษาไทยภาษาไทยเขาเรียกว่า ตรงกราว ตรงกราว
ใช่เหรอ ไม่ใช่ราชพฤกษ์เหรอ
ไม่ใช่ครับราชพฤกษ์คือต้น ต้นคูณครับ ดอกคูณ
โอ
ราชพ้ฤกษ์นี่ตรงกราว เดี๋ยวพาไปไหว้หลวงปู่สวนครับ ที่ท่านเป็นเจ้าวัดองค์สุดท้ายแล้วก็มรณภาพตรงนี้ ตอนนี้ท่านก็อยู่สำโรงน้องกระเดาเอ้ยสำโรงน้องโน่มาอยู่นาทม สำโรงใหญ่ บรรยากาศกว้างขวางครับ นี่เสาหิน เลี้ยง มีโอกาสก็มาเที่ยว ไหว้พระแล้วก็ทำบุญ ที่วัดเลยครับติดต่อด้านใน คือ ศาลาครับ ที่เพิ่น ฉันเข่าฉันหยัง นี่คือหอระฆัง นั่นคือหอกระจายข่าว <laughs> นี่คือไม่ออกไม่ออกเพิ่นยังบ่เมื่อเมื่อบ่ได้ย่างยากบ่ได้ เดี๋ยวสิเขามาพา ไปไหว้หลวงปู่สวนด้านในครับ
โอ้ยมันมาเปิดประตูทางไหน
บอกบ่เป็นหยังด้านหน้าก็ได้
เออไปด้านหน้าก็ได้ เอาใส่เธอพวกเป่าพวกพวกไปไหน เอาไป เอาออกไปนั่งดีสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ไปเลยค่ะ
เออ ไปเลย โอ้ย
คือรูปของหลวงปู่สวน
โอ้ยหาย หายทุกคน
หลวงปู่สวน วัดนาอุดม วัดนาอุดม นี่ก็น้ำน้ำเป็นทางราชการทุกคน พระครูอาทรพัฒนคุณญาทานทันสวนชันทโลเดี๋ยวสิบายครับ เป็นรูปภาพไป แต่ส่วนนั้นเพิ่นอยู่ด้านใน เพิ่นอยู่ด้านใน เพิ่นบ่ ส่วนเพิ่นดูอ่า สังขารอยู่ด้านในบ่บ่ได้เปิดประตูสงสัยคนดูแลเพิ่นบ่อยู่
เนี่ย
ไป ตีของอะไรอยู่บ่ยาย
ฮะ
ตีของได้บ่
ได้เฮ็ดหมดได้ทุกอย่าง
ยังสีมาตีของเอาลูกเอาชัยเอาเอาโชควันนี้เป็นหวยออกสิบหกครับมันที่สิบหกธันวา ให้ผู้ขามีชื่อเสียงโด่งดังก้องที่เป็นของครับ
เอามือจับไปเว้ย เอามือจับสายไว้ก่อนจะสิบ่ดังแล้ว
นี่ดังก้อง
เพราะว่าไปเห็นขายของ
ขอขอ ขออนุญาตใส่แว่นครับเนี่ยสีอ่านอ่านคือคนจะฟัง หลวงปู่ยา ยาท่านสวน หรือหลวงปู่สวนนะครับตรงนี้ พระอาจารย์ หม่อน องค์ที่สอง
ปีใหม่มันก็จะไปขายกับเขาอยู่กันนะ
พระอาจารย์สำเร็จลุนครับผม สำเร็จลุน พระอาทรพัฒนคุณ เนี่ยท่าน เนี่ยท่านสวนชันทโลนี่หลวงปู่สวน เนี่ยทาน กรรมฐานแพง หลวงปู่แพง
อาจารย์มันก็ออกมาบ่เจ้า
สมเด็จ
ก็
สำเร็จรุ่น
วางประมาณวาย
แห่งนครจำปาสัก
สี่วายสาม
ที่เป็นพระอาจารย์ของ ยาทานแพทย์ ยาทานแพทย์เป็นอาจารย์สวนอีกทีหนึ่ง องค์นี้ผู้มีเสน่ห์คนที่ว่าเขียนไว้ หน้าตาคล้ายๆสมเด็จรุ่น ก็เป็นพระพุทธรูป ครับ ครับ สวัสดีครับขอจบคลิปแค่นี้ครับ ขอให้ถือหวยทุกคนด้วยครับ ผมก็อยากถือคือกัน สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม